อุ้ยสวัสดีครับน้องๆนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ English with me กับพีเตอร์อีกครั้งนึงนะครับน้องๆกินข้าวกันหรือยังครับ ถ้าเกิดยังไม่กินเนี่ยจะต้องหิวกับคลิปนี้แน่ๆเลยเพราะพีเตอร์เองก็หิวมากๆยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามากันในหัวข้อ International food หรืออาหารนานาชาตินะครับจะมีอาหารอะไรบ้างน้องๆจะรู้จักหรือว่าเคยทานหรือเปล่า ก็ไปดูกันเลยครับ เมนูแรกก็คือเมนู hot dog hot dog ไม่ใช่หมาร้อนนะคะ แต่เป็นเมนูที่ส่งตรงมาจาก the United States of America เลยครับ เมนูต่อมาคือเมนูทาโก้ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศเม็กซิโก และเป็นอาหารที่ใช้มือในการรับประทานนั่นเองนะครับรูปร่างหน้าตาแบบนี้โอ้ยเห็นแล้วใจละลายอยากกินมากครับ แต่เราต้องอดใจไว้ก่อน เพราะว่าเรามีอีกหลายเมนูที่ต้องไปดูกันครับ ไปดูกันเลย เมนูต่อมาครับเป็นเมนูที่ส่งตรงมาจากฝรั่งเศสหรือว่าฝรั่งเศสเลยนะครับ เป็นเมนูที่เป็นส่วนประกอบโดยหอยทากนั่นเองนะครับชื่อเมนูว่า escargot escargot เป็นเมนูที่ทำมาจากหอยทากเลยนะครับน้องๆกล้ากินไหมครับ แต่เขาว่าอร่อยมากเลยนะแต่อดใจไว้ก่อน เมนูต่อไปอีกหลายเมนูไปครับ เมนูต่อมาคือเมนูที่มีชื่อว่า Ravioli Ravioli ซึ่งมาจากประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ และต่อมาก็เป็นเมนูที่พี่เติ้ลเชื่อว่าน้องๆทุกคนน่าจะรู้จักและก็เคยรับประทานนั่นเองนะครับ คือเมนูที่ชื่อว่าซูชิซูชิทายซิว่ามาจากประเทศอะไรนะ ถูกต้องครับซูชิ is from Japan หรือว่าประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ มีหลากหลายหน้าให้เราเลือกชมเลือกทานได้เลยนะครับพี่เติ้ลก็อยากกินนะเมนูเนี้ยแต่ต้องอดใจไว้ก่อนเพราะว่าเรามีเมนูที่น่าตื่นตาตื่นใจหลายเมนูให้ดูครับ ไปดูต่อดีกว่า 안녕하세요 น้องๆคิดว่าครั้งนี้ International Food ของเรามาจากประเทศอะไรครับ ถูกต้องมาจากประเทศเกาหลีหรือเกาหลีนั่นเอง ซึ่งเมนูนะครับที่ขึ้นชื่อของเกาหลีที่เราพูดถึงตลอดเวลาก็คือเมนูต็อกบกกีนี่นะครับต็อกบกกีไม่ใช่ต็อกบกกีธรรมดาต็อกบกกีชีสให้น้องๆเนี่ยสามารถเลือกทานได้เลยยิ่งทานตอนร้อนๆนะสวรรค์เลยจ้า ต่อมากับเมนูเฟอร์ซึ่งคลับคล้ายคลับคลากับเมนูก๋วยเตี๋ยวของประเทศไทย ซึ่งเมนูเฟอร์นะครับมาจากประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับน่ากินใช่ไหมล่ะ และเมนูสุดท้ายนะครับกับ International Food ก็คือเมนูซาโมซาซาโมซาซึ่งเป็นเมนูอาหารที่มาจากประเทศอินเดีย เพื่อเป็นการทบทวนความจำของน้องๆว่าเมนูไหนมาจากประเทศไหน ประเทศไหนมีเมนูไหนที่ขึ้นชื่อบ้าง เราก็เลยมีกิจกรรม Special Exercise ให้กับน้องๆเพื่อทบทวนความรู้กัน ไม่รอช้าไปกันเลยค่ะว่าจะมีเมนูไหนกันบ้างนะ น้องๆคิดว่าเมนูนี้มาจากประเทศอะไรครับ จุดๆ is from จุดๆคิดว่าประเทศอะไรครับ ถูกต้อง Pho is from เวียดนาม รูปนี้นะครับ อันนี้ดีกว่า รูปนี้คิดว่ามันคือเมนูอะไรครับ ที่ใช้มือทาน ทาโก้ถูกต้อง และทาโก้มาจากประเทศอะไรนะ ถูกต้องครับ เก่งมากเลยนะเนี่ยที่จำได้มาจากประเทศเม็กซิโก Taco is from Mexico. สุดท้ายนี้ครับพี่เติ้ลก็ต้องขอตัวไปทานอาหารกันเพราะว่าอาหารที่เอาให้น้องๆดูเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอ say bye หิวมากเลยไปหากินก่อนนะคะ และน้องๆก็อย่าลืมทานอาหารให้ครบ 3 เวลาและให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย.